ว้าว คุยข่าว สิบ โมง ร่วมกับการท่องเที่ยวฮ่องกง นำคุณเหินฟ้าสู่เกาะฮ่องกงแบบสุดคุ้ม นั่งรถรางขึ้นยอดเขาวิกตอเรียพิกแบบไฮโซ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดกังหังชากง ศักดิ์สิทธิ์มากๆ ขอพรจากเทพเจ้าหวังต้าเซียน เสริมมงคลให้ชีวิตที่วัดญี่ปุ่นชิหลิน นั่งกระเช้านองปิง สามร้อยหกสิบ องศา สักการะพระพุทธรูปทองสำริดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ชม Symphony of Light ที่ Avenue of Star พิเศษ ทานอาหารทะเลที่ลียุนมุน และช็อปสุดคุ้ม สินค้าแบรนด์ดังในราคาลดสุดๆ เดินทางวันที่ หนึ่งถึงสี่ ตุลาคมนี้ ในราคาสุดพิเศษเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ว้าว คุ้มจริงๆ สำรองที่นั่งตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ รีบหน่อยนะคะ สนับสนุนทุกความสุขในการเดินทางสุดประทับใจโดย การท่องเที่ยวฮ่องกง Diamond Shine Holiday โทรด่วนที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง เก้า สอง แปด แปด